สวัสดีอีกครั้งครับกับ YOKAI SAGA ก็ขออภัยที่หัวร้อนไปในคลิปที่แล้วนะครับ มันเกิดความรู้สึกหลายๆอย่างมาปนๆกัน เอาที่ล่าสุดที่เพิ่งแวบขึ้นมาได้ก็น่าจะเป็น ปรับตัวทองตัวนี้ได้ แต่ ห้ามปรับตัวทองตัวนี้นะ อ้าว เหมือนโดนเขาถูกปรับไปเนี่ย ปรับได้นะ แต่ถ้าตัวทองเทพๆอันนั้นห้ามปรับนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเฮ้ย ว่าเขาก็เรียกร้องเพื่อตัวเองอะนะ ความยุติธรรมก็ไม่ต้องมีอะไรมากมาย มันก็เห็นงี้ก็หงุดหงิดว่ะ แล้วมันทำให้รู้สึกว่าไม่มั่นคงด้วยครับ กับเกมนี้ เพราะอยากปรับอะไรก็ปรับ ก็อาจจะมีคนไปโวยบ้างแล้วมั้ง แต่อย่างแรกคือไม่มีแจ้งล่วงหน้า ปรับตัวไม่ทันแน่ และถ้าเป็นตัวที่เราแบบ ทุ่มไปเป็นพันไปเป็นหมื่น จนมันเก่งอ่ะ ได้แล้วนะ คือถ้าจ่ายไปขนาดนั้นแล้วมาปรับอ่ะ โอเคไหม มันจะด่ากันไหม แล้วที่ชดเชย300คือชดเชยอันไหน อันนี้ใช่ป่ะ ล็อกอิน เช็คชื่อ แล้วที่เขาและตัวอื่นๆถูกปรับอย่างเงี้ย มัน ไม่ชดเชยใช่ไหม คือแล้วแต่ดวงแล้วแต่อารมณ์ของเขาของเขาหรือของเขาดิ อ่ะ พอแล้วแค่นี้ อยากบอกให้รู้ประมาณนี้แหละครับ มันก็เจออย่างนี้ก็หงุดหงิดอะ อ่ะ ดูตัวนี้กัน คร่าวๆแล้วกัน พูดกันไปเยอะแล้วมั้ง ใช่ไหม วิจารณ์กันไปเลยนี่ โหดอยู่แหละ นี่เนี่ย แต่ต้องขึ้นเป็น6ดาวนะครับ อันนี้ก็เซ็งนิดๆ อันนี้มันอะไรเหมือนมีทั้ง skill death ใช่ไหม แล้วก็ คล้ายๆกับ skill death แล้วก็ เพื่อนใครๆเอ้ยเพื่อนตาย เฉพาะเพื่อนทุกตัวไหนก็ตามที่ตายมันพลังโจมตีขึ้น ก็เหมือนอะไร กริมริปเปอร์ผสมกับ ผีสาวโสด โอ้แบบกำลังปั้นผีสาวโสดด้วยไง ก็เคืองนิดๆเนี่ย <laughs> เนี่ย เก่งนะครับ ผมยัดเป็นไปทีมหลักแล้ว เนี่ยคือแบบ ทำเศร้าโศกอะไรเงี้ยที่มันตายกันไวๆอ่ะ ก็ ถ้าเจอตัวถึกๆ ไม่ต้องห่วงครับ หวดร่วงแน่นอน เว้นแต่เจอตอนฉากแรกๆ อันนั้นก็จะซวยไป อ่ะ วันนี้อะไรต่อเปิดครับ ที่ก็ไม่ค่อยพอผสมก่อนแล้วกัน ก็เคยบอกอยู่ว่าไม่ต้องมาผสมนะ มันไม่คุ้ม เปลืองเงิน มันล้นไง โอ้สุดยอด <laughs> โคตรคุ้ม แล้วอันนี้ก็ทำไปแล้วนะครับ สร้าง ไม่รู้อีเวนต์หมดเมื่อไหร่ ตัวทองเนี่ย มีไอ้หนอน6ดาวพอดี ก็เปลี่ยนมาเป็นจิน จ่ายไป 1,000 แล้วอะไรอัปเดตอีกสนามรบ ต้องรับตังก่อนนี่ว่า จะอวดด้วยว่าได้ที่เท่าไหร่ ตัดลีกรอบแรกของสัปดาห์นี้ครับ อ๋อ เกือบตกชั้นเนี่ยเมื่อวาน อ๋อ ก็คุ้มอยู่นะ ที่จะใช้ประหยัดประหยัดหน่อยน่าจะไหวอยู่ ก็โหดขึ้นเรื่อยๆครับ บางทีก็อาจจะต้องทำใจว่าลงไปล่างๆดีกว่า แล้วทีม PVP ผมก็ประมาณนี้ เอาจินไปเป็นตัวหลักแล้วครับ มันค่อนข้างจะเสกมั่วหน่อย พอถึงเวลาใช้ skill มันอะ คือถ้ามันเสกตัวปัญญามาสิ่งเนี้ย cooldown skill มันก็จะหารครึ่งใช่ไหม แล้วมันจะเสกเร็วขึ้น แต่มันก็มีข้อดีเพราะเวลาไปลุย PVP เนี่ย อะไรที่เคยเป็นโยไกมันดูดมาได้ทั้งหมดเลยนะครับ ของฝ่ายตรงข้ามก็ดูดมา ถ้าอย่างเงี้ยก็จะดูดโอเกอร์กับผีหนุ่มโสดมาได้ ส่วนฝั่งเราน่าจะเป็นบัสเตดกับผีหนุ่มโสด มันไม่ค่อยดึงโหนมานะ มันน่าจะดึงเฉพาะตัวที่เป็นโยไกเท่านั้น ตัวที่เป็นนักล่าแล้วเปลี่ยนเป็นโยไกมันไม่นับ คร่าวๆนะ เพราะโอเกอร์นี่ดึงมาได้ชัวร์ๆขึ้น skill มาทำไมก็ไม่รู้รำคาญเหมือนกัน <laughs> skill มันไม่น่าใช้ แล้วมันไป มั่วซั่วกับ cooldown อื่นๆอีกครับ ค่อนข้างจะน่ารำคาญเหมือนกัน คือมันใช้ skill ของมันอ่ะ มันไม่ควรที่จะ มีแต่ก่อนนะ มันไม่มี cooldown ไง โยกายตัวอื่นก็สิงร่างต่อได้เลยไม่เกี่ยวอะไรกัน แต่นี้เหมือนดูดมาปุ๊บ ตัวอื่นติด cooldown หมดเลย งงดิ <laughs> อ่ะป่ะ มันก็ค่อนข้างมั่ว แต่ทำให้ ก็ มีอะไรหลากหลายขึ้น ไม่ได้แพ้แบบสู้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มีอะไรอีกว่าเยอะแยะเลย รับแล้วใช่ไหม 4,000 เปิดกี่รอบดีครับ อีเวนต์น่าจะยังอยู่ สุ่มได้ตัวทองก็ สุ่มเปลี่ยนเป็นตัวทองได้มาอีก 500นะ ก็คุ้มอยู่นะ อ่ะ รอบแรกครับ ทีละ3รอบแล้วกัน เหลือไว้สักพันไหม หรือจนกว่าจะเบื่อ ดูแล้วน่าจะเบื่อเร็ว โถกู ถุยชีวิต อีกนิสก็ไม่ให้กู <laughs> เฮ้ยหมดอีเวนต์แล้วเหรอวะ อ่ะ3 รอบแล้วกัน ถ้าหมดแล้วจะได้ไม่เปิด นั่งบ่นต่อแล้วกัน เฮ้ยเอาจริงดิ เขาไม่เพิ่มเรทแล้วเหรอครับหมดแล้วเหรอ อะไรวะ โอ้มั่งเล่นกันอย่างนี้อีกแล้วเหรอ ทุเรศอีกแล้วอะ หมดอารมณ์อะ เนี่ยไม่ให้หัวร้อนได้ไงเราก็มีความฝันและความหวัง เออว่ะพอดีกว่ามั้ง น่าเกลียดมาก หมดเลยแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ย เออว่ะคงจะหมดแล้วล่ะ นี่ไงก็เพิ่มนี่ แล้วทำไมไม่ให้สักตัวเพราะรู้ว่าวันนี้เขาจะได้รับบี้กันใช่ไหมก็เลยรับเพชรกันใช่ไหม นั่นก็เลยเนียนๆไป เพิ่มนะแต่จากที่เพิ่ม มากกว่านี้แต่เราก็ปรับลงให้ คุณจะได้ซวยต่อไป โอ้สุดยอดเลย อีกนิสก็ไม่ให้นะ นั่งทำอยู่แหละ อุตส่าห์เปลี่ยนเป็น โยไกได้ แต่ดูไว้แล้วถ้าจะไม่ work อีก ไปครับเอาอีก3 รอบแล้วกันครับโอ้โหจะตื่นเต้นซะหน่อย นั่งเหงาเลย มันก็ น่าเกลียดจริงๆโอ้โห ฆ่ากันชัดๆมาให้ซะหน่อยดิ โอ้โหให้จริงๆ เค ทิ้งเลยอะ หัวร้อนเลยทีนี้ เออมาสักทีโอ้โหห้าแพ็ค ได้ใบหนึ่งแล้ว ตัวที่ชาวบ้านไม่ใช้เอ้ยปรับให้เก่งหน่อยดิเฮ้ยปรับกากยังปรับได้ปรับเก่งไม่ได้เหรอ แม่งเอ้ยแฟร์กันหน่อย อึส มาแล้วมาแล้วตื่นแล้วมั้งเซิร์ฟเวอร์ตื่นแล้ว เชี่ย โอ้โหโคตรโคตรเลย เต็มยังเต็มแล้ว เดี๋ยวเอาอีก2รอบแล้วกันครับ ไม่มาก็ไม่มาก็ว่าอะไรเขาไม่ได้ เขาก็ไม่มาแล้วนะ เนี่ยจะไปอ้างอะไรก็เขาไม่มาก็ไม่มาแหละ โอ้สุดยอดจริงอะ ไม่เจออย่างนี้มานานแล้วไง ตอนเริ่มเล่นแรกๆอะเจอแบบ ไม่รู้จะบ่นยังไงแล้วอะ คือแม่งแบบพอกูไม่มีดวงกับเกมนี้ไปเกมอื่นดีกว่า อันนี้ก็กลับมาแนวเดิมแล้ว นี่คือเพิ่มเรทแล้วเหรอ ทำไม ไปดวงซวยอะไรเมื่อไหร่วะ แม่เกมอื่นเปิดลื่นๆนะ มันมีหลุดมาบ้างนะไอ้นี่ โอ้โห มา2รอบสุดท้ายครับ น่าเกลียดอะ แม่แบบ เปิดเล่นๆมันก็ออกอยู่นะ อย่างน้อยมันก็ติดมาสักตัว2รอบตัวหนึ่งก็ยังดีไง นี่5รอบตัวเดียว โอ้โห โอ้โห ออกทองก็ทองกาก นี่ทองก็ไม่ได้แล้ว อีกนิดมาไหม ไม่มาอีก โอ้โห พอรู้เขาหากันแม่งไม่ออกเลย ม่วงก็ม่วงกากอีก ต้องประมาณเนี้ยครับ ถึงหน้าคุยด้วยหน่อย ก้าวหางพอกันละ ใช้ยาก เรียบร้อยครับ ไม่ได้อีกนิสเพิ่มด้วย พอดีกว่า ปวดหัวตัวร้อนเรียบร้อย โหดร้ายมากครับ 3ตัวครับ หมดไปเท่าไหร่วะ 3 3 2 ป่ะ 8 รอบ 3 ตัว ถ้าคิดประมาณนี้ก็ ถ้าเทียบกับเรทแรกๆก็ ดีแล้ว <laughs> มันจะเป็นอะไรที่ น่าเบื่อเพิ่มครับ คือ เหมือนว่าเล่นแล้วไม่ได้ตัวใหม่เลย อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเบื่อ ได้เล่นแต่ตัวเก่า Brave Frontier ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ดวงซวยเหมือนกัน คือเปิดได้แต่ตัวเมื่อ3เดือนที่แล้วอะตัวใหม่ๆออกมาเพิ่มเรทก็แล้วไม่ให้ ออกตัว3เดือนที่แล้ว ซึ่งตกรุ่นไปแล้วกากไปแล้ว ซึ่งตัวรุ่นใหม่นั้น อีก3เดือนข้างหน้าผมก็คงจะเปิดได้เหมือนกัน <laughs> คือพอเจออย่างนี้ เอ้ย โอ้โห มันก็รังแกกันเกินไปหน่อยนะ อ่ะ พอแล้วครับ บ่นเป็นพิธีเยอะเลยล่ะ โอเค บ่นแถมนิด ก็ วันนั้นเวลาที่มันติดก็ happy ครับ มีความสุขมาก อีกนิดติดตอน 8% เนี่ย แต่ <laughs> สีหน้าแม่งเข้า 3 รอบแสนน่ะ แล้ววันนั้น 10 รอบได้มั้ง 300,000 400,000 ไม่ติดเนี่ย มันก็ หงุดหงิดสุดๆเลย มันก็ทำกันเกินไปว่ะ พอแล้ว มีอะไรติดขัดเยอะนะ แต่ไต่หอสนุกดีนะครับ จ่ายเพิ่มทีละ50ก็ควรจะจ่ายเหมือนบังคับจ่ายไกลๆอ่ะจะได้ขึ้นไปไวๆไวๆหน่อย และรางวัลก็โอเคด้วยพอที่จะยาไส้ได้ แต่พอตันแล้วก็ไม่แน่ใจว่า ท่าทางจะแย่เหมือนกัน เพราะคงจะไม่มีอะไรละ 72 หรือว่าแต่รางวัลข้างบนก็สูงนะ มีแจกตัวม่วงด้วยนี่ แต่ต้องเปิดกล่องเอา ไม่รู้เขาแก้หรือยัง หรือบางอย่างรางวัลไม่ชัวร์ว่ะ อันเนี้ย บอกแจก2อัน แต่ผมได้แค่อันเดียวครับ จบฉากได้ผลึกมาอันเดียว ไปดูกล่องก็ไม่เห็นมีกล่องให้ ปักหรือเปล่าอย่างนี้ ให้200ชิ้นรอ level up ก่อนแล้วกัน ครับ แค่นี้แล้วกันก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ก็ขอให้ดวงดีกับผมแล้วกันครับ แต่รอบนี้ก็ เจ็บว่ะ เห็นเขาได้ทองกันไงเราก็กล่าวว่า เอ้ย ต้องได้บ้างเว้ย เฮ้ย เราได้เทพปีศาจบ้างหรือเปล่าวะ คงไม่เทพแล้วนะ ไม่เทพหรอก โอ้เซ็ง คือพอต่ำกว่าเซตนั้นก็คือกากเลยใช่ไหม อ่ะครับช่างมันจะมัน บ๊ายบาย